สวัสดีค่ะ อยู่กับพรทิพย์ชาแนลนะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าป่ากันค่ะ วันนี้ ไปหากุ้งหาปลากันค่ะ ไปค่ะ เราไปกันหลายคนค่ะเพื่อนๆ เราออกจากบ้านประมาณ 8 โมงเช้านะคะเพื่อน เดี๋ยวกลับมาอาจจะประมาณ 4 โมงเย็น หรือเผลอๆอาจจะ 5 โมงอีกค่ะ
นี่กันเนี่ย
นี่นะเพื่อนๆ ปลากุ้งที่เราได้มาวันนี้ค่ะ ได้ปลาก้างตัวใหญ่เลยค่ะ โอ้ เราจะมากินข้าวกันในป่า สปูปิ นี่นะเพื่อนๆ เรามากินข้าวกันในป่าค่ะ นี่ กุ้งปลาที่เราต้มไว้ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันแล้วค่ะ